เล่าอาการให้หมอฟังหน่อย
มันจะปวดแป๊บเวลาจะกินข้าวบางทีก็หยุดกินข้าวเลย
ที่แก้มด้านซ้าย
ทางด้าน
แล้วร้าวขึ้นไปข้างบนถูกไหมครับ
ค่ะแล้ว จะปวดทั้งคืนทั้งวัน
ปวดทั้งคืนเลย
ทั้งคืนทั้งวัน
ลักษณะว่าอาการปวดเนี่ยเหมือนแบบฟ้าร้องฟ้าผ่าปั๊บ
ใช่
ปั๊บ
ใช่อืม
ใช่แป๊บ
ใช่ไหมโอเคบางคนไปตรวจฟันเลยบอกนึกว่าฟัน
ใช่
ฟันไม่เป็นไร
อักเสบฟันไม่เป็นไรถูกต้องไปตรวจมาแล้วใช่ไหม
อืม
ตรวจมาแล้ว
ใช่ พวกนี้บางคนจะไปหลงถอนฟันหมดปากเลย
อืม
อืม
บางคนนะ
แต่มันก็ไม่ปวดฟัน
อืม
เวลาเราควนเข้าไปมันไม่ปวดฟัน
แต่ถ้าเคี้ยวข้าวนี่ขึ้นเลย
เคี้ยวข้าวขึ้นเลย
นั่นแหละ นะ
บางทีอยู่ธรรมดามันก็มือไปจับอยู่ก็เพี้ย
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นประสาทคู่ห้าอักเสบ
อืม
นะภาษาหมอเนี่ยเขาเรียกว่า trigeminal แปลว่าเส้นประสาทสมองคู่ห้า neuralgia trigeminal neuralgia นะ พวกนี้เกิดจากเส้นประสาทสมองคู่หนึ่งคู่ที่ห้านี่แหละ มันโดนเส้นเลือดเนี่ยไปวางทับ
ครับ
มันวางทับกัน ทีนี้เวลาเส้นเลือดที่มันเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยมันไปกระแทกเส้นประสาท พอกระแทกเส้นประสาทเนี่ยมันก็เลยปล่อยกระแสประสาท
เพี้ย
เราก็เลยปวด
ปวดเพี้ย
เราก็เลยปวดแบบโอ้ยไม่ไหวเลยปวดหนักเลย
ค่ะ ปวดคล้ายๆกับเสียวฟันแต่มันไม่ใช่ปวดฟัน
ใช่ นะทีนี้การรักษาเนี่ยมันมีอยู่3วิธีในปัจจุบัน นะ
ครับแล้วแต่หมอ
1คือยา เราจะใช้ยากันชักหมอก็คงใช้ยาพวกนี้ให้เดี๋ยวหมอต้องดูยาเก่าป้าก่อนว่าป้ากินตัวไหนอยู่
ครับ
ไม่ได้
2คือเขามีการฉีดยาเข้าไปทำลายเส้นประสาทเลยนะ
ยาไม่ได้เอามาด้วย
แต่วิธีนี้เขาไม่ค่อยใช้เพราะมันจะชาหน้าวิธีที่3คือถ้าปวดทนไม่ไหวจริงๆเขาจะผ่าตัดเขาจะผ่าเข้าไปหลังหูเนี่ย ไปแยกเส้นประสาทออกจากกันกับเส้นเลือด มันไม่เป็นไรวันนี้หมอใช้ยาไปก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวหมอจะใช้ยาที่ดีเลย
จะปวดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
เดี๋ยวหมอจะใช้ยาที่ดีเลยโอเค
แล้วแต่หมอ
ป้ามีอะไรจะถามไหม
ถ้าเอ็กซเรย์เคยไปเอ็กซเรย์ดูแล้วคอมพิวเตอร์แล้ว
ไม่
มันก็แบบเข้ากับว่าไม่มีอะไร
เจอเขาต้อง MRI เขาต้องเอ็กซเรย์แม่เหล็กได้ทำยัง แม่เสียดายคุณป้าไม่เอายามาให้หมอดูเนาะ
ว่าจะเอามาลืมกัน
มียาอะไรบ้างตอนเนี้ย
ก็จะมียา รักษาเส้นประสาท
คือมันมียา
เดี๋ยวนี้กินอยู่เม็ดเดียวก็มีเม็ดเดียว
ของ
เม็ดสีอะไรอะ
ของ
เม็ดสีขาว
เนี่ยคือมันมียาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งดีมากเลยอะ แต่ว่าเขาให้ไม่หมอจะไม่สุ่มๆให้เพราะว่าถ้าสุ่มๆให้แล้วป้าแพ้ป้าจะแพ้แรง
กินแล้วมันจะไม่ดีขึ้นมันยิ่งเป็นยิ่งปวด
ป้าจะแพ้แรงได้ไง
แพ้กินแล้วเวียน
อ๋อพี่เวียนไม่ใช่แพ้ไอ้นี่ถ้าแพ้เนี่ยมันจะขึ้นผื่นทั้งตัวเลย
อ๋อ
แต่มันเป็นยาที่ไว้ตรงกับโรคนี้เลยอะ แต่ก่อนที่เราจะให้ตัวเนี้ยเรามักจะต้องเจาะเลือดดูก่อนว่ามันมียีนที่แพ้ยาไหมซึ่ง จริงๆอ่ะมันแพงไงเจาะเลือดพวกนี้มันหลายพัน ถ้าคุณป้าเอายาที่โรงพยาบาลมาให้หมอดูเนี่ยหมอจะดูได้ไงว่ามันเป็นยาตัวนั้นหรือยังถ้ามันเป็นยาเดียวกันกลุ่มนั้นแล้วป้ากินได้เนี่ยหมอไม่ต้องเจาะเลือดแล้วไง
ลืม เมื่อคืนก็นึกอยู่ว่าจะเอายามาพร้อมก็ลืม
หมอไม่ต้องเจาะเลือดแล้วใช่ไหมล่ะหมอก็จะได้ให้ตัวที่มันดีไปเลยไง
ลืม
แต่อย่างนี้มันก็เลยไม่กล้าให้นะเดี๋ยวหมอฉีดยาให้ก่อนแล้วก็เอายาตัวนี้ไปช่วยน่าจะเบาขึ้นเยอะ
ครับ
นะแล้วกินยาโรงพยาบาลด้วยได้แต่ครั้งหน้าต้องถือมาให้หมอดู
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
โอเค